สวัสดีปี๋ใหม่เจ้าทุกคน ปี๋เก่าผ่านพ้นไป ปี๋ใหม่ขอหื้อปังๆ นะเจ้า ขอหื้อมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเจ้า สวัสดีเจ้าทุกคน วันนี้ก็จะจวนทุกคนไปแอ่วงานเคาท์ดาวน์กั๋นเจ้า งานก็จะจัดอยู่ตี้หอนาฬิกาเชียงรายนะเจ้า ภาพนี้ก็จะเป๋นก่อนงาน 1 วันเจ้า ก่ำลังจัดงานเวทีคอนเสิร์ตเลยเจ้า จัดไฟได้สวยเลยเจ้า เถิงวันงานนะเจ้าทุกคน ทุกคนไปแอ่วงานเคาท์ดาวน์กั๋นเจ้า คนค่อนข้างจะเยอะเลยเจ้า หาตี้จอดรถบ่ค่อยมี น้องก็จอดรถไว้แถวต้ารถนะเจ้า
สวัสดีปีใหม่ เก็บภาพไว้เป็นความประทับใจฮะ เพราะค่ำคืนนี้เราอยู่ด้วยกันที่นี่ครับ หอนาฬิกาเชียงรายฮะ มีความสุขประทับใจนะฮะ ของชาวเชียงรายในวันนี้ ใจกลางเมืองนะ เราส่งมอบความสุขไปด้วยกันครับ